大家好สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง MeiTime 美好 วันนี้นะคะที่กรุงเทพฝนเหมือนใกล้จะตกเลยค่ะทุกคน นี่เราจะมาคุยกันเรื่องฝนฝนกันนะคะช่วงนี้ฝนตกบ่อยอะแน่นอนว่าวันนี้คำศัพท์ของเราต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ฝนแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งจะเริ่มเรียนภาษาจีนนะคะแน่นอนว่าต้องรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ ของฝน ฝนในภาษาจีนคืออะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ ฝนในภาษาจีนก็คือหยู่ใช่ไหมคะ ฝน แต่ ช่อง MeiTime จะไม่หยุดแค่หยู่ค่ะทุกคนค่ะสำหรับหยู่ถ้าเทียบกับระดับในภาษาจีนก็คือ HSK 一级 ก็คือ HSK 1 นะคะ แต่ทุกคนค่ะ อย่างที่บอกไปเราจะไม่หยุดแค่หยู่เราจะไม่หยุดแค่ 一级 วันนี้เราจะมาเพิ่มที่มันดู advance ดูว้าวยิ่งกว่าหยู่นะคะ ซึ่งคำศัพท์ที่ช่อง MeiTime 美好 เอามาให้ทุกคนนะคะ อาจจะไม่ได้เยอะแต่เอามาให้พอประปรายนะคะ อาจจะอยู่ประมาณระดับ 五级 ถึง 六级 นะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยคำแรกค่ะทุกคน毛毛雨 ก็คือฝนตกปรอยๆ เช่น哎呦今天一直下毛毛雨真烦呀เฮ้ยวันนี้ฝนตกปรอยๆตลอดเลย น่าเบื่อจริงๆ แล้วก็คำต่อไปค่ะทุกคนคำที่สองนะคะ ก็คือต้าหยู่ต้าหยู่แปลว่าฝนตกหนักค่ะ ต่อเลยนะคะ เช่นต้าหยู่把路都淹了ฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมค่ะคำต่อไปนะคะทุกคน อันนี้คำสุดท้ายเสิร์ฟ雨加雪雨加雪แปลว่า ฝนสลับกับหิมะนั่นเองค่ะ เช่น我听说明天会有雨加雪出门要小心一点哦ซึ่งหมายความว่า ฉันได้ยินมาว่าพรุ่งนี้น่าจะมีฝนสลับกับหิมะออกไปข้างนอก ระวังหน่อยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับศัพท์ภาษาจีนที่มากกว่ายีที่ช่อง MeiTime 美好 เอามาให้กับทุกคนได้ เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ อย่างที่เราบอกไปต้นคลิปว่า ซึ่งหยี่น่าจะเป็นคำศัพท์อยู่ประมาณ HSK 一级 แต่คำศัพท์ที่เราเอามาให้ทั้งหมด3คำนั้น น่าจะอยู่ประมาณสัก 五级 ถึง 六级 เลยนะคะ ช่อง MeiTime มีคำถามให้กับทุกคนด้วยนะคะ MeiTime อยากรู้ว่า ถ้าเปียกฝนในภาษาจีนจะพูดว่ายังไงคะ ถ้าทุกคนรู้ comment มาใต้คลิปได้เลยนะคะ เปียกฝนค่ะในภาษาจีน ถ้าใครรู้ comment มาได้เลยนะ จบไปแล้วสำหรับเรื่องฝนฝนของวันนี้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ最近老下雨，大家可要保重身体呀。เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ再见บ๊ายบา
Rizky Ayuba Remix.
有人。